ข่าวด่วนด่วนด่วนยกเลิกการจดทะเบียนสมรสตลอดชีวิตเป็นต่อรายปี สำนักทะเบียนกระทรวงมหาดไทยได้ประกาศว่าเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมเสมอภาคและไม่ให้เป็นปัญหาภรรยาสร้างอิทธิพลเหนือสามี เป็นการกดขี่ข่มเหงรังแกเพศตรงกันข้าม กระทรวงมหาดไทยจึงให้สำนักทะเบียนทั่วประเทศยกเลิกการจดทะเบียนสมรสแบบตลอดชีพเป็นทะเบียนสมรสรายปี เช่นเดียวกับใบอนุญาตขับรถหากคู่สมรสใดที่สมรสมาแล้วเกิน1 ปีให้ออกทะเบียนสมรสได้ครั้งหนึ่งไม่เกิน5 ปี และจะต้องมีผลการประเมินการเป็นภรรยาประกอบการขอจดทะเบียนในครั้งต่อไป ขณะนี้ให้โอกาสผู้ที่มีทะเบียนสมรสแบบตลอดชีพยื่นคำร้องขอเปลี่ยนเป็นรายปีได้ที่สำนักทะเบียนทั่วประเทศจนถึงสิ้นเดือนนี้ หมายเหตุ กรณียื่นคำร้องขอเปลี่ยนจากตลอดชีพเป็นรายปีกรุณาแนบใบมรณบัตรแบบล่วงหน้าไปด้วยเพื่อความสะดวกของเจ้าหน้าที่ครับปล.โปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจ Thank you. โอ้ยจำ